นอติดเตียงนอติดเตียงรู้นอนนะตัวสักของยงาตองเตอร์วันพลงามเหนือต่อต่อต่อแจกของน่ะจอจีมันหนาวนอนรอเทียจีเต่าจอจีตรงก็เกย์ที่จอจีดัดถูจีกักเกย์เราคุณคุณตาต่อต่อยงาตองเตอดูรง นีย่ยอนีอลูกฮนะันน่ะนี่ยอลูกขระตรงวาหวังกาหลอนีนย่เาเรา,าใจคงจะเป็นกาหล่อลูกขวตรงวาเนาหลอนะน่อเกิงเกาเร็วทุน,นออุณหภูมิจอางสาเนี่ยนอติดต